สวัสดีค่ะ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ คู่รักต่างวัย วันนี้แม่บัวอยู่คนเดียวนะคะ น้องจ๊อบเขาลงไปต่อบัตรที่กรุงเทพฯ ไปธุระ ประมาณ 5-6 วัน หรือว่า 1 อาทิตย์ ถ้าต่อเสร็จ เขาก็จะขึ้นมา ถ้าน้องจ๊อบไม่อยู่ มันก็ไม่มีคลิปลงช่อง YouTube ช่องเพจ เพราะน้องจ๊อบอยู่ เขาจะต้องไปถ่ายทำ แม่บัวไม่ถนัดเรื่องการถ่ายทำในขณะที่น้องจ๊อบอยู่ด้วย น้องจ๊อบจะเป็นคนถ่าย คนพากย์ แม่บัวจะไม่ถนัดไม่คล่อง แล้วอากาศร้อนร้อนมากเมื่อ 2-3 วันมานี้ แม่บัวลุกไปไหนไม่ได้ มันหน้ามืด มันเวียนหัว แม่บัวต้องเอาผ้าไปพรมน้ำ แล้วก็มาห่ม ใช้ผ้าคลุมไหล่นั่นแหละค่ะ ไปชุบน้ำ แล้วก็มาห่มเพื่อให้คลายร้อน ไม่งั้นอาการเวียนหัวมันจะเกิดหน้ามืด แล้วก็ แล้ววันนี้มาถ่ายแค่นี้ พอได้ให้น้องจ๊อบลงคลิป ก็มาถ่ายเอาข้างบ้านแม่บัวนี่แหละค่ะ มาถ่ายเอาข้างบ้านแม่บัว คือบรรยากาศริมน้ำ ริมน้ำยาม นี่เดินมาไม่ถึง 500 เมตรค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ บรรยากาศยามเย็น ริมฝั่งน้ำ นี่ติดกับบ้านแม่บัว พอได้ให้มีคลิปลงไม่ให้ขาด ยอดวิวแม่บัว เหรียญกำลังขึ้นฮอด 100 เหรียญจาก YouTube ถ้าเราไม่มีคลิปลงอย่างต่อเนื่อง ก็กลัวไม่ได้เพิ่ม แม่บัวก็เลยมาถ่ายเอาบรรยากาศยามเย็น ริมน้ำ ริมน้ำยาม หน้าบ้านแม่บัว มาไม่ทัน แม่บัวมาไม่ทัน เมื่อกี้มีคนใส่ตาข่าย มีคนใส่ตาข่ายอยู่ในลำน้ำ เขาขึ้นพอดี น้องจ๊อบโทรมาบอกว่าไปถ่ายคลิปให้หน่อย จะได้ลง YouTube ถ่ายเสร็จแล้วก็ส่งภาพให้เขา ให้เขาเป็นคนลง แม่บัวก็จดไว้ว่าจะลงเอง แต่พอลงจริงๆ ปุ่มที่เราจดมันไม่มา แม่บัวก็เลยไม่ได้สักคลิปวันนี้ ค่ะ ประมาณนี้ละค่ะ ณ จุดนี้ตอนเย็นๆจะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายค่ะ ถึงหน้าน้ำ กรกฎาสิงหากันยาน้ำจะเต็มฝั่งล้นฝั่ง ค่ะ ก็จะจัดงานแข่งเรือกันประมาณนี้ โค้งลงไปทางนู้นค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ใกล้บ้านแม่บัวนิดเดียว ค่ะ แต่บรรยากาศก็สวยงาม ตอนนี้พระอาทิตย์ลงแล้วค่ะ มืดใกล้มืด แม่บัวก็มาถ่าย สักนิดสักหน่อยวิวบรรยากาศ ฝั่งนู้น ก็ตอนเย็นมา ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย ฝั่งนี้ก็มาวิ่งเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ วิ่งออกกำลังกายแถวนี้ น้องจ๊อบอยู่ น้องจ๊อบก็จะมาวิ่งแถวนี้ แล้วก็มาถ่ายอารามน้ำยามแห่งนี้ นี่ บ้านแม่บัวน้ำจะสะอาดมาก เพราะว่า ให้ชาวบ้านเขาใช้ทำแหล่งประปา ไว้กินไว้ใช้ไว้ ปลูกผักทำนารอบที่สอง ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ นี่พระอาทิตย์ตกลงแล้ว ตกดินแล้ว อันนี้สงสัยจะเป็นที่ดักปลาของชาวบ้าน มาไม่ทัน ลุงที่เคยสานกระสุมที่แม่บัวเคยลงตอนก่อนน่ะ เขามาใส่ตาข่าย แม่บัวถามว่าเขาขี่เรือเหรอ เขาบอกว่าเขาว่ายน้ำเอา เขาไม่ได้ใช้เรือ เขาลงไม่ลึก ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พอได้คลิปสักนิดสักหน่อย ลงเพื่อให้ต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ขาดวันละคลิปสองคลิปก็ดี ช่วงนี้น้องจ๊อบไม่อยู่ ถ้าน้องจ๊อบอยู่ได้วันละห้าหกคลิป แปดคลิป ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 8 เหรียญ 6 เหรียญ เดือนหน้า ก็หวังว่า จะได้สัก 200 300 เหรียญ จะทันไหม วันที่ 20 นี้เขาก็จะจ่ายเงินให้แล้ว แต่น้องจ๊อบนะจำเป็นต้องไปต่อบัตร ต้องไปต่อบัตรเขา เพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทย เมื่อถึงกำหนดมันหมดอายุก็ต้องไปต่อค่ะ ไม่ต่อไม่ได้ ถ้าไม่ต่อมันผิดกฎหมาย มันจะโดนปรับ โดนปรับเยอะค่ะ น้องจ๊อบก็จำเป็นก็ลงไปทำ แม่บัวก็ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยที่บ้านยังไม่เคยกวาดสักครั้ง ตั้งแต่เขาลงไป เขาลงไปได้2 วันแล้วค่ะ แต่ก็โทรหาแม่บัวข้อความหาอยู่ตลอดส่งรูปวิดีโอคอลอยู่กับลูกกับหลานอยู่กับพี่สาว พักอยู่กับพี่สาว พี่เขยเป็นคนพาไปต่อบัตร ไปถ่ายเอกสาร แล้วก็ไปทำที่สถานทูต ไปต่อบัตรไว้แล้วก็เสร็จแล้วก็ขึ้นมา คงอาจจะเป็นเดือนหน้าก็จะลงไปรับบัตร ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ความไม่แข็งแรงของแม่บัว แดดร้อนจัด ยิ่งอ่อนแรง มีแต่ความหน้ามืดเวียนหัว FC ทุกคนบอกว่า แม่บัวไม่เป็นอะไรหรอกไม่ตายง่ายหรอกหน้าตายังสดใสอยู่ ก็สดใสเป็นบางครั้ง ที่ออกไปถ่ายคอนเทนต์กับน้องจ๊อบ บางครั้งมันก็ฝืน ที่ FC บางคนบอกว่า ยายแก่ยายทวด เดินจะไม่ไหวแล้วใกล้จะตายแล้ว อันนั้นมันก็แล้วแต่เขาครับ แล้วแต่คนเขามอง ความเป็นความตายนี่ มันประมาณไม่ได้ บางครั้งเด็กก็ไปก่อน เขาถึงได้เรียกว่าคำโบราณ หัวดำไปก่อน หัวดอนทีหลัง หัวดอนนี่หมายถึงว่าหัวงอก มันก็แล้วแต่ค่ะ คนเราชีวิตคนเรา มันไม่แน่ ความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอน ตายช้าหรือตายเร็วก็ตายเหมือนกัน แม่บัวไม่ได้ห่วง เรื่องความตาย แล้วแต่บุญแต่กรรมว่าเราจะได้อยู่นานอยู่ช้า นะคะ FC ทุกคน ขอบคุณ ในน้ำใจในความมีเมตตา ที่ FC บางคนก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจในชีวิตคู่ของแม่บัว บางคนก็ไม่เข้าใจ คิดอย่างเดียวคือว่าทำไมแก่แล้วมีผัวเด็ก อันนี้มันก็เป็น เรื่องของโชคชะตาว่ามาเจอกันได้ยังไง ทำไมถึงมีความผูกพัน ทำไมถึงมีความห่วงใย ทำไมน้องจ๊อบเขาถึงห่วงใยแม่บัว บางคนก็ว่าเขารอเอาสมบัติ ไม่มีค่ะ ไม่มีสมบัติ ได้แต่อยู่กินไปวันๆ บางวันก็ได้น้อย บางวันก็ได้มาก ถึงได้พยายามพากันทำ YouTube ทำเพจ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ และวันใหม่แม่บัวจะไปหาคลิปสวยๆที่อื่น แต่ก็ไม่ค่อยกล้าขับรถเท่าไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะ